23 ตุลาคม วันปิยมหาราช รัฐบาลได้ประกาศให้เป็นวันสำคัญของชาติ และกำหนดให้เป็นวันหยุดราชการ เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 พระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นที่รักยิ่งของชาวไทย พระองค์ได้รับการถวายพระราชสมัญญานามว่า สมเด็จพระปิยมหาราช อันมีความหมายว่า พระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชน การเลิกทาสเป็นพระราชกรณียกิจที่สำคัญยิ่งในสมัยนั้น พระองค์ทรงมีพระราชประสงค์ให้มีการเลิกทาสให้เป็นไท ตั้งแต่พระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์ โดยความที่ไม่ต้องการให้มีการกดขี่เหยียดหยามคนไทยด้วยกันเอง และทรงเห็นว่าการมีทาสเป็นสิ่งที่ล้าสมัย ไม่เหมาะกับประเทศที่เจริญแล้ว การเลิกทาสระบุอยู่ในพระราชบัญญัติพิกัดเกษียณอายุลูกทาสลูกไทย ณ วันที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2417 เพื่อปลดปล่อยทาสให้เป็นไทโดยสันติวิธี นอกจากนั้นพระองค์ก็ได้จัดตั้งกระทรวง กรม กองต่างๆ ทางด้านเศรษฐกิจและการคลัง ได้มีการจัดตั้งธนาคารครั้งแรก ชื่อ ธนาคารสยามกัมมาจล ซึ่งก็คือธนาคารไทยพาณิชย์ในปัจจุบัน สำหรับด้านการคมนาคมและสาธารณูปโภค พระองค์เสด็จประพาสประเทศต่างๆ เพื่อนำวิทยาการสมัยใหม่มาพัฒนาประเทศ สร้างถนน สะพานข้ามคลองหลายแห่งในกรุงเทพ สร้างทางรถไฟสายกรุงเทพเชียงใหม่ และก่อตั้งการไฟฟ้า โดยจ่ายไฟครั้งแรกในพุทธศักราช 2433 ข้าพุทธเจ้าขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ตราบนิจนิรันดร์